ที่นี่ถ้าคุณเป็นนักมวยของค่ายของพี่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับ คุณก็มีแค่บัญชีออมทรัพย์อย่างเดียว ห้ามถอนออกไม่มี เอ ที เอ็ม เงินเข้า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 เก็บเกษียณจบ มีมวยกัมพูชา คือสอนเพชรต้องเจอกับมวยกัมพูชาสามยก ชกดีมีอัดฉีด หยาดเหงื่อทุกหยดเพื่ออนาคตตัวเอง ตัง หลายคนถามว่า ตรงนี้ได้อะไร เวลาเรา ก้มหัวให้เมียเนี่ย มันจะได้ดูคล่องแคล่วว่องไว
ได้ได้ท้อง
คือแบบว่า
ได้หน้าท้อง
ได้หน้าท้องด้วย แล้วก็ได้ความเคารพจากภรรยา
ได้หน้าท้องแล้ว
ใช่จากที่รัก ใช่ ฉันรักเธอที่สุดใช่ โอ้ย หมีเอานี่หมี หมีหมีถ้า ถ้าน็อกหอยได้เนี่ยอัดฉีดสักสองหมื่นนะ หมีอารมณ์เปลี่ยนเลยอ่ะ ต่อยให้หันเลยนะต่อย นี่เดี๋ยวกูเองดีกว่าว่ะ
เห็นแค่หมัดเห็นแค่หมัด
มันไม่มันไม่มันไม่กล้าต่อยไง
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
ไม่ถ้ามันเออเออพี่
ได้ได้มา
ไม่ต้องกลัว
โอ้ยอย่างนี้ไง เคยเล่นหนังบู๊ป่ะ เวลาก็ต่อยมวยเวลาไม่ได้รับเองเออ โดนอ่ะเนี่ยโดน รู้ไม่ต้องกัดฟันดิไม่กัดฟันหนักจริงประมาณนี้ น้ำหนักจะประมาณแก้มนะเอาดูแก้มแก้มเออน้ำหนัก เอาน้ำมา
พร้อม
โดนป่ะโดนสิ
ถีบเลย หน้าอกมึงย่นอ่ะแต่กี้ว่าโดนถีบอ่ะ